กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดหลัก สานพลังสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อครอบครัว สร้างสุขทุกพื้นที่ปลอดภัย เพื่อผนึกกำลังความร่วมมือในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านครอบครัวค่ะ
วันนี้เราก็มีการจัดงานสมัชชานะครับครอบครัวแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสิบหก ก็ถือว่าเป็นวาระที่เราจะต้องสานพลังครอบครัวเพื่อที่จะทำให้ สถาบันครอบครัวนั้นได้รับ การฟื้นฟูหรือว่า สานพลังของทุกภาคีเนี่ยให้มั่นใจได้ว่าสถาบันครอบครัวยังคงอยู่คู่สังคมไทยที่เข้มแข็งตลอดไป สร้างสุขทุกพื้นที่ปลอดภัยนะครับถือว่าเป็น เวทีสมัชชาแห่งชาตินะครับสมัชชาครอบครัวแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นเวทีที่รวมพลังอย่างแท้จริงของภาคีเครือข่ายภาควิชาการนะครับผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านครอบครัวนะครับท้องถิ่นท้องที่กระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับอปทต่างๆภาคเอกชนภาคประชาสังคมเข้ามาร่วมกันนะครับที่จะเปิดเวทีร่วมกันคิดแลกเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับการจรรโลงนะครับให้พื้นที่สำคัญเป็นพื้นที่ของครอบครัวจริงๆนะครับก็เป็นการสร้างสุขทุกพื้นที่ปลอดภัยเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะได้ข้อเสนอของสมัชชาขับเคลื่อนต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในมิติต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวเพื่อที่จะ เช่นเสนอต่อวาระของรัฐบาลนะครับเสนอต่อภาคีต่างๆเข้าไปขับเคลื่อนเพื่อให้การทำพื้นที่ปลอดภัยสำหรับครอบครัวอย่างแท้จริงเกิดขึ้นครับ
งานประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติครั้งนี้เป็นวาระที่ต้องสานพลังครอบครัวเพื่อให้ได้รับการฟื้นฟู และสานพลังของทุกภาคีเครือข่าย เพื่อให้มั่นใจได้ว่าสถาบันครอบครัวยังอยู่คู่กับสังคมไทย และเข้มแข็งตลอดไป ซึ่งข้อเสนอสมัชชาที่ต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในมิติต่างๆเกี่ยวกับครอบครัว จะเสนอต่อรัฐบาลและภาคีเครือข่าย เพื่อนำไปขับเคลื่อนการทำพื้นที่ปลอดภัยสำหรับครอบครัวให้เกิดขึ้นจริงค่ะ